ว้าวมากๆเลยนะฮะวันนี้พี่ปักจะมาบอกวิธีการรับคูปองฟรี หนึ่งพัน คูปองไปเลย และที่สำคัญสกินใหม่ไวโอเลตเข้ามาแล้วใครอยากได้ที่ราคาโคตรจะถูกเนี่ยดูคลิปนี้ด้วย แล้วก็กิจกรรมนี้นะฮะสมบัติแห่งราชันนั่นเองใช้ทั้งหมดกี่คูปองถึงจะคุ้มนะฮะสุ่มเท่าไหร่ใช้กี่คูปองกันแน่คลิปนี้มีบอกอย่างละเอียดก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เคอร์ฟิวห้าทุ่มนะครับ ให้กลับบ้านนะครับ อย่าทำเหมือนเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมให้กลับบ้านนะครับ กลับไปหาคนเก่าร้องยัง
สำรองฮะ <laughs> เป็นแค่สำรองไม่ร้องนะน้องเฮ้ยเราเล่นครับคือฟิลเนี่ยกลับบ้านกันฮะประยุทธ์จับติดคุกหัวโตแล้วไม่บอกเลยถ้าไม่ยอมกลับเนี่ย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม rov แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
และนี่คือกิจกรรมใหม่นะฮะที่หน้าร้านค้าแนะนำมุมขวาล่างเป็นเพชรคัมภีร์นักรบที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะถ้าเรากดซื้อเนี่ยห้าคัมภีร์จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูปองนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยใช้เล่นที่ร้านค้าลอตเตอรี่ที่วงแหวนเวทอัญเชิญตัวใหม่นะฮะที่หน้านี้นะฮะกิจกรรมจะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบวันนี้ที่เราอัดคลิปจนถึงวันที่สิบหกนะฮะพี่อัดคลิปตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยซึ่งต้องขอบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ถามว่าคุ้มไหมก็มาดูกันเอาเองนะฮะนี่คือเหล่า skin ที่เข้ามานะฮะเอา เอาไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวแบบกลับแป๊บ <laughs> นี่คือเหล่า skin ที่มันเข้ามาให้เราสุ่มเพื่อให้ได้นะฮะถ้าถามว่าคุ้มอันไหนบ้างเนี่ยคงจะเป็นเทวอนาถของเลิฟสวอนหรือว่าความรักกับตัวหม้อทอดตัวนี้นะฮะสอง skin นี้คุ้มสุดเลยซึ่งหลายคนคิดว่าพี่ปั๊กครับมันต้องใช้ดวงเท่าไหร่แล้วถึงจะได้นะฮะกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบหกใช่ไหมก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวหัวหมาบังขออนุญาตย้ายฝั่งแป๊บนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยการันตีพิเศษคือการันตีหนึ่งเหรียญนักรบในทุกๆการเล่นห้าครั้งนั่นเองนะฮะหนึ่งเหรียญนักรบคืออะไรก็คือเนี่ยเหรียญตัวเนี้ยที่ใช้ในการแลกได้นะฮะการันตีทุกๆการสุ่มห้าครั้งนั่นเองหรือว่าถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ย skin ถาวรเนี่ยจะออกที่ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เหรียญนักรบเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีโมจิกับโอ้โหเอฟเฟกต์ธรรมดาอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การออกเหรียญนักรบที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะฮะว่าค่อนข้างต่ำมากนี่คือหน้าในการแลกเปลี่ยนเหรียญนะฮะดูกันเอาเองกันละกันว่าใช้ทั้งหมดกี่เหรียญและเปอร์เซ็นต์การออกเหรียญเนี่ยต่ำไม่พอไอ้หัวโล้นนี่ก็โล้นไปเรื่อยๆ skin เซตามอนเนี่ยใครได้กันหรือยังพี่ปังยังไม่ได้เลยทุกวันนี้เนี่ยและที่สำคัญที่สุดวงแหวนเวทนักรบเนี่ยก็ยังมี skin ผู้หญิงด้วยนะฮะหรือว่าใช้โอ้โหใช้เหรียญนักรบค่อนข้างที่จะเยอะดวงเนี่ยไม่สวยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะนะสู้ แล้วถ้าใครอยากได้คูปองฟรีๆ หนึ่งพัน คูปองมาเพื่อซื้อ skin แรดมวยไทยหรือว่า skin อื่นๆฟรีๆเนี่ยรับชมท่อนนี้ดีๆนะฮะทุกคนตามการประกาศของน้อง rov Garena rov Thailand นะฮะว่ามาแล้วกิจกรรมประกวด Mister rov Design Contest ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นการออกแบบ skin ฮีโร่ชายนะฮะในระดับนานาชาติด้วยนะฮะฟังดีๆผลงานเนี่ยแล้วก็กติกาสามารถอ่านได้อ่านได้ <laughs> อ่านได้จากเว็บนี้นะฮะทุกคนซึ่งลิงก์เนี่ยพี่ปักไม่รู้ว่าทิ้งไว้ได้ไหมนะฮะใต้คอมเมนต์คลิป YouTube เนี่ยถ้าทิ้งไม่ได้ก็ไปหากันเอาเองใน rov Page นั่นเองนะฮะระยะเวลาการส่งผลงานอยู่ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่หกธันวาปีหน้าเออไม่ใช่เดือนหน้านั่นเองนะทุกคนฮีโร่ที่เข้าร่วมก็ดังนั้นนะฮะตามชื่อนะฮะแต่ถ้าดูจากภาพตัดไปเนี่ยเปิดรับแล้วผลงานวิเตอร์ rov มาร่วมกันออกแบบ skin ให้กับฮีโร่ชายที่คุณชื่นชอบชิงเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น กว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยยังไม่ใช่เงินรางวัลในแบบแบบที่เราแบบรู้สึกว่าเออเราต้องได้แน่ๆยังมีแน่กว่านั้นนะฮะและเป็นต้นแบบ skin ภายในเกมด้วยซึ่งเดี๋ยวอธิบายกิจกรรมกติกาต่อไปนะฮะฮีโร่ที่เข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าออกแบบได้เนี่ยมีทั้งหมดห้าตัวเท่านั้นนะครับก็คืออาเลนไบรท์เอเลนดอร์ไฮยเตะแล้วก็ทูเลนนั่นเองนะฮะทุกคนจากรูปถัดไปเนี่ยกติกาการออกแบบ skin นั่นเองนะฮะทำให้เรารู้ว่าหนึ่งนะฮะเลือกออกแบบเพียงแค่หนึ่ง skin ของฮีโร่ดังต่อไปนี้ที่อธิบายเมื่อกี้นะครับสองนะฮะออกแบบผลงานให้ครบตามรูปแบบที่กำหนดกติการูปแบบที่กำหนดไว้เนี่ยอย่างเช่นหน้ากระดาษ เอ สี่ เท่าไหร่คูณเท่าไหร่อะไรแบบนี้สามนะฮะออกแบบ skin ที่แสดงถึงอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ของฮีโร่ที่เลือกมาและสื่อสารถึงคอนเซปต์ที่ผู้ออกแบบได้วางไว้อย่างชัดเจนต่อไปเนี่ยกรอกใบสมัครแล้วก็อัปโหลดผลงานผ่านแบบฟอร์มได้ก็คือตามลิงก์ที่พี่ปักถ้าทิ้งไว้ได้ก็จะทิ้งไว้นะครับระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยฟังท่อนนี้ดีๆนะฮะตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนเดือนนี้จนถึงหกธันวาคมจะเป็นวันส่งผลงานสิบสามธันวาคมจนถึงสิบหกธันวาคมในปีนี้นะฮะเราทุกคนเนี่ยจะร่วมโหวตเพื่อหาผู้เข้าชิงเนี่ยสิบคนสุดท้ายและวันที่สิบเจ็ดธันวาคมจะประกาศผู้เข้าร่วมสิบคนสุดท้ายสำหรับสิบคนสุดท้ายนี้จะได้รับคูปองไปทั้งหมดคนละ หนึ่งพัน คูปองและเป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปแข่งขันในระดับนานาชาติเพราะว่าเหล่า skin พวกนี้เนี่ยจะถูกส่งมาทุกเซิร์ฟเลยแล้วก็มาทำการเลือกผู้ประกาศหรือว่าผู้ผู้ประกวดอ่ะผู้ประกาศว่าสั้นชนะเลิศนะฮะจะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทแล้วก็เป็นต้นแบบ skin ภายในเกมเราอาจจะได้ skin นี้มาใช้ฟรีๆด้วยนะครับมีคนสงสัยแน่นอนเลยว่าพี่ปักครับวงเวทอัญเชิญวงเวทอัญเชิญ <laughs> ในวงเวทนักรบเนี่ยไม่คุ้มยังไงเหรอเก็บคูปองไว้ทำไมก็ดูต่อเลย ให้เรามาที่กิจกรรมเป็นสื่อนำให้ความสำเร็จจ้าจ้าจ้านะฮะ และเลื่อนมาด้านล่างมันจะเขียนคำว่าบัตรส่วนลดสกินใหม่ไวโอเลตฟรีซึ่งกดไปเลยมันจะเห็นนะฮะว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าเล่นโหมดจัดอันดับหรือว่าโหมดแบบธรรมดา ห้าวี ห้า ก็ได้ทั้งหมด สาม ตานั่นเองฮะทุกคนแล้วเราจะได้บัตรตัวนี้มา ซึ่งบัตรลดราคาเนี่ยจะเป็นบัตรลดราคาของสกินที่มีชื่อว่า Realm Guardian Violet ลดไปเลย ห้าร้อยหนึ่ง คูปองหรือว่าสกินด้านหลังนี้นะฮะตอนนี้กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยในวันที่ สิบเอ็ด นี้แล้วนั่นเองนะทุกคนจากคลิปที่เราได้ดูนะฮะนี่คือคลิปเสริมที่ rov Thailand ได้ทำการประกาศลงใน YouTube rov Thailand นะฮะว่าสกินคู่แฝดได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสกินคู่ของน้องเนี่ยจะเป็นสกินคู่ระหว่างมังกรแห่งแสงของ เอช โอ เค กับมังกรมง <laughs> มังกรแห่งแสงของ rov มา collab กันนั่นเองนะฮะซึ่งที่สำคัญที่สุดจากรูปถัดไปจะทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสองโลกคู่ขนานถูกเชื่อมโยงกันด้วยโชคชะตาแห่งความรัก ซึ่งสกินเหล่าสกินทั้งสองเนี่ยสองเกมเนี่ยจะมีสกินที่มีนามว่าเจมินี่หรือว่าสกินแฝดนั่นเองนะฮะที่เรียกโดยภาพรวมนะฮะแต่แล้ว Garena RoV Thailand ได้บอกประวัติคร่าวๆว่าในมิติอันทับซ้อนของโลกคู่ขนานนั้นเหรอยังมีสถานที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เด็กหญิงเผ่ามังกรผู้พิทักษ์แห่งมิติโลกคู่ขนานพวกเขาเกิดมาอยู่ในมิติโลกคู่ขนานแห่งนี้อยู่แล้วใช้ชีวิตอยู่ในโลกทั้งสองและเมื่อพวกเขาโตขึ้นเกิดการแยกทางกันพวกเขาจะต้องเลือกทำพันธสัญญากับโลกใดโลกหนึ่งและปกป้องโลกนั้นไปเพียงตลอดกาลก็คือโลกที่เราปกป้องเนี่ยจะเป็น R ไวโอเลตเลือกเป็น RV และซุนสร้างเซียนอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยของ เอช โอ เค ก็โลกโลก เอช โอ เค ไงประมาณนั้นก็ใจใช่ไหมฮะทุกคน หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ส่วนลดคูปองนี้ ซึ่งจะมีผลเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะนั่นแสดงว่าสกินใหม่ไวโอเลตสกินนี้เนี่ยเข้าวันพรุ่งนี้นั่นเองสกินนี้เนี่ยถ้าเราคิดราคาน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองมันจะลดราคาไป ห้าร้อยหนึ่ง คูปองนะแสดงว่าเราจะซื้อสกินใหม่ในราคาที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับ จากภาพถัดไปนะฮะทำให้เรารู้ว่าสกินนี้เนี่ยจะมาในระดับของ Ultimate Violet นั่นเองนะฮะซึ่งจะซื้อในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองตามภาพที่ได้เห็นเลยนะครับ แน่นอนฮะว่าสกินเมื่อตะกี้เนี่ยของ Violet สกินใหม่ถูกกว่าสกินแห่งความมืดสกิน Demonic สกินนี้ซะอีก แล้วแถมยังมีเอฟเฟกต์ที่แม่งโคตรจะยิ่งใหญ่กว่าสกิน Demonic สกินนี้ที่อยู่ในระดับ Mythical คือ Mythical เนี่ยรู้นะฮะว่าระดับสูงแต่เอฟเฟกต์สกินเนี่ยก็งั้นงั้นอะความรู้สึกอะฮะ แต่ Ultimate สกินใหม่ของไวโอเลตเนี่ยโอ้โหเอฟเฟกต์สกินมังกรแม่งโคตรเท่ไม่จัดไว้ถีบหน้าสำหรับเมีย อาร์ จี เอ็ม นะฮะทุกคนลูกเมียน้อยอย่างพวกเราเนี่ยจัดแน่นอนฮะ และนี่คือคลิปหลุดที่ทำให้เราเห็นนะฮะว่าการเปรียบเทียบของสอง skin ที่พี่ปักได้พูดเมื่อตะกี้นะฮะว่า skin ด้านขวาเนี่ยความมืดแมงโคตรจะแพงหลายพันบาทหลายพันคูปอง แล้วด้านซ้ายเนี่ยเป็น skin แห่งแสงสว่างที่เป็น RV X H O K โคตรที่จะถูกอยู่แค่ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แต่ราคานี้เนี่ยจะอยู่ได้ก็เฉพาะเราทำกิจกรรมเมื่อกี้เท่านั้นฮะโดยฉะนั้นรีบทำกิจกรรมที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็รีบซื้อในวันพรุ่งนี้ มาที่กิจกรรมสมบัติแห่งราชันหรือราชา ไม่ว่าเจ้าจะเป็นราชันหรือราชา เจ้าอย่าลืมไปนะ ว่าเจ้าเนี่ยจะถูกแทนที่โดยราชาหรืออาชา อะไรสักอย่างว่าในใน TikTok มันจะพูดแนวนี้ป่าวะ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะฮะ การสุ่มในกิจกรรมนี้เนี่ยเราอยากอธิบายได้มากๆเลย เริ่มที่ สาม คูปองเท่านั้นนะฮะหัวมาอาจจะบางนี่นี่นี่ด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเริ่มที่ สาม คูปอง ก่อนที่จะสุ่มมันจะให้เลือก skin ตรงนี้นะฮะว่าเราจะเอา skin อะไรกันแน่พี่ปักเลือกเป็นการีเพราะว่ายังไงก็ไม่อยากจะสุ่มเท่าไหร่เลย ซึ่งพอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสุ่มได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมดเพียง เก้า รอบหรือว่า เก้า ครั้งเท่านั้น ก็คือมันตันที่เก้าครั้งอะเริ่มที่ สาม คูปอง ไปจนถึงตัน เก้า ครั้งเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะฮะจากรูปนะฮะเราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะสุ่มฟรีได้ทั้งหมดเนี่ยเออไม่ใช่สุ่มฟรีเดี๋ยวสุ่มไปตันทั้งหมด เก้า ครั้ง เมื่อทุกๆ ครั้งที่เราสุ่มตันไปครบ ห้า ครั้งเนี่ยมันจะเปิดได้ตรงนี้นะพอเปิดครบ ห้า ครั้งเนี่ยมันจะเห็นของรางวัลอย่างชัดเจนอีกหนึ่งประเภทนั่นเองนะฮะนี่คือของรางวัลที่เห็นนะฮะเพราะว่ามันเป็นการการันตีทุกคนพอสุ่มครบห้าครั้งมันก็จะสามารถเลือกรับ skin สอง skin เนี่ยเลือกมาหนึ่ง skin ได้ แล้วเนื่องจากว่ามีหลายคนเนี่ยสงสัยว่าพี่ปักครับ ถ้าเราสุ่มไปทั้งหมดหรือว่าสุ่มห้าครั้งเนี่ยใช้ไปทั้งหมดกี่คูปองกันแน่ ฟังดีๆนะฮะ ถ้าเราสุ่มครั้งแรกเนี่ยใช้ใช้สามคูปอง สุ่มครั้งที่สองจะใช้เก้าคูปอง ครั้งที่สาม สิบเก้าคูปอง ครั้งที่สี่ ยี่สิบเก้าคูปอง ครั้งที่ห้า สามสิบเก้าคูปอง รวมตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่ห้าเนี่ยรวมเป็น เก้าสิบเก้า คูปองนะฮะ ซึ่งพอรวม เก้าสิบห้า คูปองเนี่ยเราจะสามารถเลือกอันเนี้ยเปิดกล่องหีบเนี่ยเพื่อรับหนึ่ง skin จากสอง skin นี้ได้นะครับ ครั้งที่หกเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า คูปอง ครั้งที่เจ็ดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คูปอง ครั้งที่แปดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แล้วครั้งที่ เก้า ครั้งสุดท้ายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะฮะ ซึ่งถ้าสุ่มครบ สองร้อยสี่สิบเก้า คูปองเนี่ยไอ้ด้านเนี่ยนะด้านซ้ายเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเทาหมดเลย แล้วเราจะได้เลือกรับ skin เนี่ยมามาหนึ่ง skin นะทุกคน ซึ่งถามว่า skin ไหนโอเคสุดก็น่าจะเป็น skin ของคิวเลนละมั้งถ้าเพราะว่าคิวเลนมันเป็น Valor Pass ว่าทุกคนมันไม่น่าจะมาทำกิจกรรมขายอีกแล้วนะฮะไม่แน่ใจนะฮะ ซึ่งหลายคนอยากสงสัยว่ามาถ้ามันเหมาเนี่ยเหมายกเซตอะพี่ปัก จี เอ็ม อยากให้กูเหมาอยู่แล้วอะ <laughs> ใช้ทั้งหมดกี่คูปอง การันตีเลยนะฮะ การเหมายกเซตอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า คูปอง ฟังอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ถ้าเราเหมาด้านซ้ายเนี่ยทั้งหมดการสุ่มเก้าครั้งครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าเราจะเหมาไปเลย เจ็ด ร้อยหกสิบห้า คูปองนั่นเองนะครับ ไม่มีเพียงแค่นั้นฮะการประกาศการทำกิจกรรม เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากรูปเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าชุดฮีโร่เนี่ยทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ตัววะมีทั้งหมดห้าฮีโร่ใช่ไหมเทลน้องหม้อทอด น้องเทน น้องนาคอสแล้วก็ตัวนั้นที่ใส่หมวกชื่ออะไรวะลุงอีกนิดหรือเปล่าวะ ใช่ไหมทุกคนไม่แน่ใจน่าจะเป็นลุงอิดนี้นะเฮ้ยลุงโคตรเฟี้ยวเลยมามาผากิ่งกล่องแกงเลย <laughs> อยากให้พวกนี้มาทำ skin แบบนี้บ้างดิ <laughs> ใส่ชุดแบบนี้เป็น skin พวกนี้โคตรจะแรงนะฮะ ซึ่งน้องเนี่ยจะมาจัดกิจกรรมนี้ใน garena rov อินโดนีเซียเนี่ยได้เฉลยไว้แล้วนะฮะว่าวันเหล่านี้นั่นเองนะฮะที่มีการจัดกิจกรรม เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในเดือนพฤศจิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สิบเก้า December ก็คือเดือนธันวาเดือนหน้าเลยนะฮะทุกคน และที่สำคัญนะฮะตอนนี้เนี่ยขอถามหน่อยใน rov เนี่ยภาพใน rov หรือว่าฮีโร่ของ rov เนี่ยใครขึ้นเป็นภาพตัวสีเขียวประกอบอะไรแบบนี้บ้างอ่ะซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะพี่ปักจะได้ทำคลิปบอกวิธีการแก้ให้ ซึ่งถ้าใครไม่ขึ้นก็ไม่ต้องคอมเมนต์กันแล้วกันนะหรือถ้าอยากขึ้นก็เดี๋ยวพยายามให้ขึ้นหน่อยกันแล้วกันนะ <laughs> วันนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะครับ ที่สำคัญคอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ทุกท่านหาไม่ต้องเป็นห่วงพี่ปักอ่านหมดนะครับ ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนอย่างเช่นแกล้งอาย่าเนี่ยบอกมาได้นะ ยิ่งคนบอกเยอะเนี่ยยิ่งอยากตามหาไปแล้วบ๊ายบายครับ